เพื่อนๆรู้จักแมกนีเซียมกันไหมครับ ตัวผมเองเนี่ยรู้จักแมกนีเซียมเนี่ยจากตารางธาตุอันนี้แหละ แมกนีเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุสำคัญนะครับที่ร่างกายเนี่ยขาดไม่ได้เลย เพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานในระบบต่างๆ ของร่างกายมากกว่า 600 ปฏิกิริยาเลยนะ มันหมายความว่าในทุกๆ อวัยวะของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกกล้ามเนื้อเส้นประสาท หรือการทำงานของระบบเลือดของเราเนี่ยจะต้องใช้แมกนีเซียมในการทำงานทั้งนั้นเลย แต่จะบอกว่าก่อนหน้านี้คนมักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับแมกนีเซียมนะครับ เพราะว่าจริงๆมันหากินง่าย ร่างกายต้องการในปริมาณที่ไม่ได้สูงมากครับ อาหารที่มีแมกนีเซียมสูงๆนะครับ อย่างเช่นพวกผักใบเขียวนะครับ ผักปวยเล้ง ผักคะน้านะครับ หรือพวกถั่วนะครับ นมต่างๆนะครับ แม้กระทั่งในสัตว์นะครับ อย่างเช่นพวกปลาทะเล ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ก็จะมีแมกนีเซียมอยู่ในปริมาณหนึ่งนะครับ ในผลไม้ก็จะมีพวกกลุ่มอะโวคาโดนะครับที่จะมีแมกนีเซียมอยู่ในปริมาณที่สูงเลย อาการที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยนะครับเริ่มมีอาการภาวะขาดแมกนีเซียมเนี่ยหลักๆเลยนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการปวดหัวไมเกรนภาวะนอนไม่หลับนะครับมีอาการชาปวดเกร็งกล้ามเนื้อ และอาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้นะสำหรับผู้หญิงนะครับอาการปวดท้องก่อนมีประจำเดือนนะครับทำให้หงุดหงิดง่ายนะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าเราเป็นคนกินยากนะครับไม่ค่อยอยากอาหารนะหรือว่าเป็นคนที่มีภาวะขาดสารอาหารนะครับอาจจะมีอาการขาดแมกนีเซียมตามมาก็ได้ แมกนีเซียมก็จะมีหลายแบบนะครับ แต่แบบที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้มากที่สุด จะมีชื่อว่าแมกนีเซียมซิเตรตนะครับจำเอาไว้นิดนึงก็ดีนะครับ ก่อนจะเลือกซื้อแมกนีเซียม เราสามารถดูข้อมูลตรงนี้ได้จากฉลากหลังกระปุกตรงนี้นี่เอง ถ้าคนไหนที่กำลังหาอาหารเสริมที่เป็นแมกนีเซียมแบบนี้มาทานนะครับ และเราไม่ได้ทานผักทานถั่วทานเนื้อสัตว์ให้มากเพียงพอหรือไม่ได้ทานเลยแนะนำให้ทานตัวนี้พร้อมอาหารได้เลยนะครับ วันละ 2 แคปซูล เช้า 1 เม็ดและเย็นอีก 1 เม็ดครับ ซึ่งจะช่วยครอบคลุมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปวดไมเกรน การปวดกล้ามเนื้อ การทำงานของระบบประสาทนะทำให้นอนหลับง่ายขึ้น ลดอาการวิตกจริตแพนิคด้วยนะครับคนไหนที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทักมาสอบถาม หรือสนใจอยากสั่งสินค้าผมวางตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ